สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พี่ปูเอาไว้ทักทายกัน ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าช่วงนี้พี่ปูยุ่งมากนะคะ บางทีไม่มีเวลาสร้างสรรค์เมนูอะไรที่มันใช้เวลานานๆเลย เมนูนี้จะเป็นเมนูมื้อเช้าของคุณสามีนะคะ แล้วช่วงที่เราไปไหนไม่ได้เนี่ยนะคะกักตัวกันเองเนี่ยนะคะ เพราะว่ากลัวอะไรต่างๆ เราก็ มีอะไรแล้วก็หยิบมาค่ะ พี่ปูมีขนมปังโฮลวีตนะคะขนมปังแผ่นนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเลย พี่ปูแนะนำวัตถุดิบหรือยังเอ่ย ถ้ายังนะคะ นี่คือแซลมอนนะคะ นี่คือไข่ค่ะ นี่คือผักนะคะ ที่รวมอยู่นะคะ แล้ว นี่ค่ะ เนยค่ะ เนยค่ะ เนยที่หั่นก้อนใส่ตู้เย็นไว้นี่แหละ ไปที่กระทะกันเลยดีกว่า ถ้าท่านผู้ชมมีน้ำมันชั้นดีนะคะ อะไรสักอย่างก็ใส่ลงไปนะคะ พี่ปูมีใบไทม์นะคะ ใบไทม์แห้งๆนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ขอใส่เนยไปสักก้อนหนึ่งค่ะ พี่ปูใส่ขนมปังที่พี่ปูหั่นนะคะ สี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆนั่นนะคะ ลงไปแล้วนะคะ ก็ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้พี่ปูไม่มีน้ำมันมะกอกนะคะ พี่ปูก็ใช้น้ำมันเอ่อ ทานตะวันนะนะคะ ที่มีติดบ้านอยู่ตอนนี้ไปไหนลำบากมากเลยอะไรที่บางทีวัตถุดิบบางอย่างที่หมดแล้วนะคะ เราก็ หายากชะมัดเลยนะคะ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะคะทำให้มีความลำบากนิดนึงนะคะ ในการที่จะออกไปไหนต่อไหนกันนะนะคะ ตอนนี้พี่ปูไม่รู้ว่าพี่ปูทอดขนมปังหรือว่าทำข้าวโพดคั่วอยู่นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อือหือถ้าใครยังไม่เคยลองทำวิธีนี้ก็ลองดูนะคะ กรอบดีนะคะ ทั้งกรอบทั้งมันนะคะทำไปก็แอบชิมไปนะคะ เกรียมเกรียมหน่อยหอมดีนะคะ พี่ปูจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะทำอย่างอื่นต่อไปนะคะ พี่ปูจะต่อด้วยการทอดแซลมอนเลยนะคะ เอ่อตอนนี้ของอะไรที่พี่ปูทำก็เป็นของที่เหลือนะคะ จากในตู้เย็นนี่แหละ พี่ปูจะไม่ได้โรยเกลือลงไปในแซลมอนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเอ่อเนยของพี่ปูเป็นเนยเค็มนะคะ พี่ปูมั่นใจแล้วนะคะ ว่าแซลมอนของพี่ปูกำลังกินนะคะกำลังถูกใจพี่ปูว่างั้นเถอะ เดี๋ยวไปใส่จานรออย่างอื่นเลยค่ะ พี่ปูจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ไม่เยอะแล้วก็เนยลงไปหน่อยนะคะ กระทะของเราเป็นกระทะเทฟลอนแม้มันจะล่อนไปหมดแล้วก็ช่างมันค่ะ พี่ปูก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปูก็โรยพริกไทยลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เมนูนี้ของพี่ปูง่ายไหมล่ะคะท่านผู้ชม ไปหาจานกันเลยดีกว่า เป็นไงคะท่านผู้ชม ณเพลานี้นะคะ มีของเหลืออะไรเราก็ต้องเอ่อกินตามที่เหลือที่มีเลยนะคะ ที่คิดว่าเป็นมื้อเบาๆคงไม่เบาแล้วนะ พี่ปูก็ปิดคลิปง่ายๆเลยดีกว่าพร้อมเสิร์ฟแล้วอ๋อเดี๋ยวพี่ปูจะไปจัดซอสอีกสักหน่อยนะคะ หลังจากจัดซอสเสร็จนะคะ พี่ปูก็มีอะไรก็มาใส่ๆไปแล้วค่ะ เพราะว่าจะได้กินอิ่มๆไปหมดเรื่องหมดราวนะคะ ไม่ต้องอะไรกันมากนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยดีกว่านะคะ ก็มีน้ำสลัดกับซอสมะเขือเทศนะคะ ให้เขาเลือกเอานะคะ เพราะว่าบ้านพี่ปูชอบซอสสองชนิดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ